ไปดูอีกแชร์หนึ่งค่ะ อันนี้เรื่องไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อืม
มีสาวคนหนึ่งอาละวาดไปปาของใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่าเธอบอกว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยไปขโมยของในร้านแต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำและเธอก็โกรธจัดมากๆไปอาละวาดอยู่ที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์นะคะโดยเธอบอกว่าคู่กรณีของเธอก็คือคนที่
อืม
พี่ต้องไงหนู
ใส่เสื้อฟอร์มอยู่ที่ด้านซ้ายมือเสื้อสีอ่อน
ค่ะ
ส่วนคนที่มีการโต้เถียงกันอยู่ในคลิปคือคนที่เป็นเสื้อสีดำๆยืนอยู่ในเคาน์เตอร์เช่นเดียวกันค่ะ
หนูถามพี่จะเอาไงกับหนูเนี่ย หนูเซเว่นนี่กูไม่เข้าเลยมีแต่อะไรเนี่ย
อย่าโยนนะคะพี่
ทำไม
ให้เกียรติกันด้วยเขาเป็นรุ่นแม่แล้วพี่ใจเย็น
หนูไม่สนหรอกทำไมพี่ออกตัวเปล่าพี่ออกตัวเปล่า
พี่ด่าเลย พี่ด่าเลยพี่อย่ามาจับเนื้อต้องตัว
ทำไม
มันไม่ใช่
ทำไม ทำไม
คุยดีๆแล้วนะ
คุยดีๆแล้วทำไม
อย่าโยนอุปกรณ์
ทำไม
คุณไม่มีสิทธิ์นะคะ
กูไม่ใช่กูเป็นลูกค้าทำไมมึงจะเอาไงกู
อย่านะคะ ไม่ทำคนก่อน
กูก็ไม่ถามมึงก่อนเหมือนกันมึงข้องใจมึงออกมา
มา
มึงออกมามึงออกมาดิกูไม่เจ๋งหรอกมึงออกมาแน่จริงออกมาดิหนูเห็นแก่ใจพี่นะแต่คือพวกเขาพี่เข้าใจใช่ปะโอเคพี่หนูหนูเข้าใจหนูเข้าใจพี่แต่คือยังไงออกเปล่าออกไปข้างนอกกูเปล่า
ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ
เมื่อกี้ทำไมมึง
มาทำงานหาเลี้ยงพ่อแม่นะคะ หนูไม่ได้มาหาเรื่องใครนะคะ
กูก็มีตังค์กูไม่มีปัญญาที่จะมาขโมยของ
อันนี้ไม่ได้พูดว่าขโมย พูด อันนี้ยืนเครื่องนะคะ ไม่ได้ไปด้วย
ค่ะแต่เขาพูด
เขาพูดก็มองไปทางนู้นค่ะ อย่ามองไปทางนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้มึงพูดไป
อย่าโยนอุปกรณ์ค่ะ
แล้วทำไมมึงข้องใจแล้วมึงออกมาข้างนอกมึงออกมาข้างนอกกู
อย่าโยน อย่าโยน รุ่นแม่แล้วนะคะ เขารุ่นแม่แล้วอย่ามาด่าเขานะคะ
กูไม่สนหรอก
เขาทำหน้าที่ของเขา คุณขโมยของเขาไปเขาต้องชำระเงินเอง
แล้วกูจ่ายตังค์ไหม
พี่ยังไม่ได้จ่าย
กูจ่ายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหนูไม่เถียงหนูมีกล้อง
กูจ่ายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหนูไม่เถียง หนู
อ่า
มีกล้อง หนูมาทำงานหนูอยู่ในกล้องพี่ หนูไม่หาเรื่องใครอยู่แล้ว
ข้องใจออกไปข้างนอกกูใครก็ได้สองคนก็ได้
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจค่ะ
สองคนก็ได้เซเว่นนี่กูเข้าทุกวัน
ลูกค้าประจำหนูจำพี่ได้ลูกค้า
เออแล้วกูมีปัญหาที่จะขโมยของพวกมึงไหม
นี่หนูไม่รู้
ให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์ที่มีการบันทึกเอาไว้จนจบเนี่ยนะคะคือคลิปนี้ทั้งคลิปเนี่ยถูกเอาไปเผยแพร่โดยแฟนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โดยระบุว่ามีที่มามาจาก Facebook ของผู้หญิงอีกคนนึงค่ะที่เป็นเพื่อนของลูกค้าในคลิปแล้วก็เป็นคนที่ยกกล้องถ่ายคลิปนี้เอาไว้นี่แหละแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองเขียนข้อความต่อว่าพนักงานของร้านนี้ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงบอกว่ามากล่าวหาว่าพวกเธอเนี่ยขโมยของทั้งๆที่ไม่ได้ทำแต่ว่าในเวลาต่อมาค่ะคนที่โพสต์คลิปนี้ก็ลบคลิปออกไปแล้วก็หลังจากนั้นลูกค้าหญิงในคลิปคนนี้ก็ปิด Facebook ของตัวเองไปด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจากคลิปนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่านี่คือสาขาไหนของร้านสะดวกซื้อนี้ แต่ว่าพอไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ ชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต่อว่าต่อขานประนามการกระทำของลูกค้าคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่ขโมยของ แต่ก็ไม่มีสิทธิ์อาละวาดไม่มีสิทธิ์ไปปาข้าวปาของใส่พนักงาน ด่าทอพนักงานด้วยถ้อยคำที่หยาบคายแบบนี้นะคะส่วนการนำคลิปไปโพสต์ก็น่าจะเป็นการประจานการกระทำของตัวเองซะมากกว่าการที่เรียกร้องขอความเป็นธรรมในลักษณะนั้นนะคะ เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ต อีกด้านหนึ่งก็ชื่นชมพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีพอสมควรคือพยายามที่จะข่มจิตข่มใจแล้วก็ยังคงใช้ภาษาสุภาพกับลูกค้าอยู่ค่ะ